K I D
K I D
kid
kid
เด็ก
เด็ก
K I D
K I D
kid
kid
เด็ก
เด็ก
K I D
K I D
kid
kid
เด็ก
เด็ก
L E G
L A G
leg
leg
ขา
ขา
L E G
L E G
leg
leg
ขา
ขา
L E G
L E G
leg
leg
ขา
ขา เด็ก
L E
L E
M O N
M O N
lemon
lemon
มะนาว
มะนาว
L E
เอามัน
L L E
เหมือนมะนาวเหลืองน่ะ
ใช่มะนาวเหลืองเก่งมากครับ
มันเป็นมะนาวเหลืองเหรอคะอันนี้
ใช่เก่งมากครับใช่มะนาวเหลืองครับ
หนูคิดว่าอ๋อค่ะ
ไม่ใช่มะนาวที่ตำส้มตำ
อ๋อไม่ใช่ใช่
ครับผม L E
L E
M O N
M O N
lemon
lemon
มะนาว
มะนาว
L E
L E
M O N
M O N
lemon
lemon
มะนาว
มะนาว
L E
มะนาวเหลืองอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนที่ครูสอนอ๋อ
ก็ได้ก็ได้แสดงว่าคุณความจำดีคุณยี่หุ่น L E
L E
M O N
M O N
lemon
lemon
มะนาวเหลือง
มะนาวเหลือง
แต่อันนี้มันเป็นแบบฝึกหัดของอนุบาลเขาก็เลยไม่เขียนเยอะไงครับเขากลัวเด็กจะจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
L I N E
L I N E
line
ลาย
เส้น
เส้น
L I N E
L I N E
line
ลาย
เส้น
ละเส้น
L I N E
L I N E
line
ลาย
เส้น
เส้น
ภาษาไทยคำแรกคืออะไรครับคำแปล
ลายลายนี่คือว่าลายลายอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะลายลายที่ลายพวกไลน์แมนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้คำนี้เหมือนกัน
อ๋อลายอย่างนี้
ครับผม
อ่านออกว่าลายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ไม่หนูงงที่ตรงมะนาวนี่ด้วยอะว่าหนูก็ว่าเอ๊ะเป็นมะนาวเหลืองหรือว่าเป็นมะนาวใส่ส้มตำนั่นหนูก็เลยถามครูค่ะ
ครับผม ครับผม
<laughs> หนูก็เลยถามครูดู <laughs> เป็นมะนาวเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะ K I D แล้วนี่เหมือนตุคิดใช่ไหมคิดภาษาเด็กนี่คือภาษาไทยเขาเรียกว่าคิดอะภาษาไทยคิด
ครับผมใช่
คิดได้เขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ kid kid เด็ก K I D kid เด็ก
อ๋อ K I D kid เด็ก
ครับผม
K I D kid เด็ก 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 K I D คิดดึเด็ก K I D คิดดึ เด็ก K I D คิดดึเด็ก K I D คิดดึเด็ก K I D คิดดึ เด็ก K I D คิดดึ เด็ก K I D คิดดึเด็ก K I D คิดดึ เด็ก K I D คิดดึ เด็ก K I D คิดดึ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  เด็ก K I D คิดดึเด็ก K I D คิด คิดดึ เด็ก
ครับผม
K I D คิด ดึเด็ก K I D คิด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  ดึ เด็ก K I D คิดดึเด็ก
อืม
คิดใช่ไหมอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้ออกว่าคิด
ครับผมครับผม
คิดดึอย่างนี้เหรออืม
ครับ
คำว่าดือนี่มันน่ารักดีนะครู
ใช่ครับใช่
คิด
จริงๆจะเน้นหรือไม่เน้นก็ได้ครับจะอ่านว่าคิดเฉยๆก็ได้แต่ว่าจะเน้นก็ได้แล้วแต่คุณยี่หุ่น
ดือ ค่ะก็เอาตามครูนั่นแหละค่ะ
ครับผมครับ
มันสนุกดีมันยังไงไม่รู้หนูก็
อ่าครับผมคำต่อไปเลยครับ
L E G แรก ใช่ไหมคะเหล็กเลิก
L E G leg ขา
เหล็ก ก ขา
ครับผม
L E G เลข ขา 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 L A L E G เลข ขา L E G เลข ขา L E G เลข ขา
ครับผม
L E G เลข ขา L E G leg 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 ขา
ครับผม
L E G leg ขา L E G leg ขา L E G leg leg ขา
ครับผม
L E G leg ขา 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 L E G leg ขา
ครับ ผม
L E G leg ขา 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 L E G leg ขา
ครับ ผม
L E G leg ขา L E G leg leg ขา
ครับผม
leg ใช่ไหมให้อ่านออกว่า leg
เลข
เลข
ครับผม
เลข มันคล้ายๆออกว่าเลขเขียนเหมือนเลข
อ่านว่าเล็กเฉยๆก็ได้ครับถ้าเกิดไม่ถนัด
ไม่ใช่
ไม่ผิด
มันต้องอ่านออกว่าเลขใช่ไหมเลขเหมือนเลข
เลข
เลข
เลขแต่ถ้าเกิดไม่ถนัดก็อ่านว่าเล็กเฉยๆก็ได้
เลข หนูยังไม่ชัดไงหนูยังไม่ชัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่อ่านว่าเล็กฝรั่งก็ฟังออก
เลข เลข ค่ะ เลข
ครับผม
ก็หนูก็เอาตามครูไงหนูก็อยากเก่งเหมือนครูไง
ครับ
แต่หนูยังใช้เสียงเหมือนครูยังไม่เป็นเลยค่ะเนี่ย
ไม่แต่ว่าเวลา
เดี๋ยวไปฝึกไว้ที่ห้องไปฝึกห้องอีกเดี๋ยวก่อน
ครับผมใช่ไปฝึก
เดี๋ยวคืนนี้ไปฝึกที่ห้องแล้วเดี๋ยวไปฝึกตรงตอนเช้าอีก
ดีครับดีครับ
วันศุกร์ให้มาไหมคะ
วันศุกร์
วันศุกร์ครูหยุดอีกเนาะใช่
ใช่ใช่วันศุกร์ไม่มีเรียนครับ
ค่ะค่ะ เลข เลข ขา แรกเลข ขา เลข เลข ขาเลข
อ่าต่อไปภาษาไทยคืออะไรครับ
คำต่อไปภาษาไทยเหรอคะแปลว่าเส้นค่ะ
ครับผม ฮะอะไรนะครับ
คำต่อไปแปลว่ามะนาวค่ะ
เลมอน
เลม
สะกดสะกดนะครับ
เขา
lemon lemon มะนาว
เลมเลมมันใช่ไหม
lemon มันมันมัน
เลมอน
ถ้าเกิดอ่านได้สองแบบเลมอนหรือเลมอนก็ได้นะครับแต่ว่าบางทีอ่านว่าเลมอนฝรั่งจะงงนิดนึง
เลมอนใช่ไหม อ๋อ เลมอนค่ะค่ะ อ๋อ
นะครับ
เลมอนเลมอนอย่างนี้ใช่ไหม
เลมอนครับผม
เลเลมอนอย่างนี้ใช่ไหมคะครู
ครับผมครับ ใช่ครับ
เลมอน L E M O N lemon มะนาว L E M O N lemon มะนาว L E M O N lemon มะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N lemon มะนาวเหลือง
ครับ
L E M O N lemon มะนาวเหลือง L E M O N lemon มะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N lemon มะนาวเหลือง L E M O N lemon มะนาวเหลือง L E M O N lemon มะนาวเหลือง L E M O N lemon มะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N lemon มะนาวเหลือง L E M O N lemon มะนาวเหลือง
อืม
L E M O N lemon มะนาวเหลือง L E M O N lemon มะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N lemon มะนาวเหลือง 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 lemon มะนาวเหลือง
ครับผม โอเคครับคำต่อไปภาษาไทยคืออะไรครับ
ภาษาไทยคือว่าแปลว่าเส้นค่ะ เส้น
L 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 I N E line เส้น
L L I N E line เส้น
ครับผม
L I N E line เส้น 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 L I N E I line เส้น
ครับผม
L I N E line เส้น L I N E line เส้น
ครับผม
L I N E line เส้น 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 L I N E line เส้น
อืมเอาใหม่ตั้งแต่ต้นครับออกอ่านได้ดีมากครับคุณยี่หุ่นทำออกมาได้ดีมาก
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะหนูยัง ลากเส้น เดี๋ยวก่อน หนูยังไม่มั่นใจตัวเองเลยว่ามัน
ไม่มั่นใจมั่นใจถ้าเกิดครูบอกว่าดีก็คือดีครับเพราะว่าครูจะพูดตรง
จะตรง ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เอาใหม่เหรอคะ
ครับผม
เอาตัวไหน ตัวนี้หรือว่าตัวข้างในคะหนูไม่รู้
ตั้งแต่เอาอันใหม่อันใหม่ครับอันใหม่
อ่านใหม่นี่ใช่ไหมคะค่ะ
อ่าครับผม
K I A Kids เด็ก ใช่ไหมคะ
ครับผม
K I D Kids เด็ก
ครับผม
K I D Kid เด็ก I K I D Kid K I D
KID คิด
Kid K I D Kid K I D Kid K I D Kid
ครับผม
K I D Kid K I D Kid
ครับผม
K I D Kid
ครับผม
K I D Kid K I D Kid K I D Kid
อือฮึ
K I D Kid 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 K I D คิด ด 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 K I D คิด ด
ครับผม
K I D คิด ด
ครับ
K I D คิด ด K I D คิด ด K I D คิด ด K I D คิด ด
อืม ครับผมคำต่อไปเลยครับ
คำต่อไป L E G leg
ขา
ขา
ครับผม
L L E G leg ขา L E L E G leg ขา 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 L E G leg ขา
ครับ ผม
L E G leg ขา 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 L E G leg ขา
ครับผม
L E G leg ขา L E G leg ขา L E G leg ขา
ครับผม
L E G leg ขา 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 L E G leg ขา
อืม โอเคครับคำต่อไปครับ
คำต่อไป อ่านเลยเหรอคะ
ครับผม
L E M O N
เลมอน
เลมอนอย่างนี้ใช่ไหมคะครู
ครับผมใช่ครับใช่
เลมอนเลมอนหรือว่าเลมัน
เลมอนอ่านม่อนก็ได้เม่นก็ได้ครับผม
เลมอน เลมอนใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ด้วยกันนะครับว่ามันอ่านว่ายังไงถามมาก็ดีแล้วนะครับ
เลมอน
ลองดูนะไอตัว AI เนี่ยนะครับมันจะสำเนียงชัดกว่าเจ้าของภาษาฟังดีๆนะครับ
เลมอน
เลมอนเลมอนเลมอนเขาไม่ม่อนไงเห็นไหม
เลมอน อ๋อเลมอนเออใช่ใช่สมัยนี้เขาเรียกเลมอนหมดเนาะ
อ่า เลมอนนะอ่าครับผม
เลมอน เอาเลมอนดีกว่าเลมอน
เลมอนเลมอนออกเสียงว่าเมนจะดีกว่า
ค่ะเลมอน ค่ะเลมอนดีกว่า
ครับผมครับ
เมนใช่ไหมเลมอนอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
หนูก็ไม่เข้าใจมัน เลมอน มะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง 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 L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง
อืม
L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง
ครับผม
L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง L L E M O N เลมอนมะนาวเหลือง L E M O N เลมเลมอน เลมอนมะนาวเหลือง
ครับผม
เลมอนใช่ไหม
ครับผม
เลมอน
อืม
เลมอนมะนาวเหลือง
ครับผมใช่ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ
เลมอน
รอบที่สองแล้วเนาะอ่าครบแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอเคครับ